เออโต้พ uh, th si ี n ่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้คนทางคนทางพี่น้องตอนนี้ทางทีมงานเราก็ได้ไปสวยเลือเบาผู้พี่น้องเอ้ยเส้นทางขั้นตอนก็ยักยากไหนจักหน่อยผมขอเห็นป้าโต้เยากไล่ไหนพี่น้องเอ้ยขวบจิ้หอดเล่าก็ได้คนทาง

ต่อจุดนี้ว่าเส้นทางลำบากลา่น้องเอ้ยทาง ฮ่าตะอขสิมาฮอดใช้โกกันใช้เป็นขปาได้การน้ำเลยเมื้อนี้มีเวลาบ่แบบน้อยพอดีผักผักเที่ยงสบายดีเอฟซีบบน้อยเลยก็สบายดีบสบายดีสบายดีบอแอนเดอร์ที่กันถ้าเอฟซีบอแอนมื้อนี้บอหน้อยกะ ผักเพียงพุดดีเลือกเวียดพี่น้องเอ้ยมาห่วมเป็นสะพานบุญสมม่อยเอ็นบ่โดยโดยโดยทั้งบมดน้อยกะนี่แหละแต่ขนมเล็กๆน้อยๆมาให้เพิ่อนมีของมาผักเล็กๆน้อยๆบาพูอ้าว้ใช่ด้คือสมอยแท้ลงมาเบิ่งดูลงมาผักนะใส่ทองนะอิ่มบ่ออีบ่อิ่มมีบ่กระดูกไช่นะเอาบ่เนี้ย ขออนุญาตีิมไม่ด้วยบ่งดุกคือลายอยาง่มมาใส่ไู้งนี่ยันกันะฮะโมมีสิ่งหนึ่งเราอยากได้ของหมูไม่ยังจัฮอสิ่งสิ่งหนึ่งที่สองสิ่งนะนี่บอกบอกม่ยันกันไอ้ยังไม่ทันไเลยโบดเอาสิทันเอายวเลยคือให้เลือกคือว่านีบบ่อเอาเสื้อใหม่สำนัเขต แมนบทเป็นบ่อหอยตั๊ไตไต่หอยตั๊กแห้งห่งมาหนีมาบทติดสะพานดูผู้เก่าจะเดินผิดหน่อยน้ำเบาแผนเพิ่นแต่ว่ามาผู้เดียวคือผีมากว่ได้น้องใหม่เนาะยากแน่ทางมาผู้เดียวกระเนี้ยว่าเลยขันต์จนี้กะแบ่แบ่งใสรู้จักเพราะว่ายามนี้มันเขามากว่ได้ลูกญ่มากได้ตุ๊กจักผี่น้อยการลุยคนทางกรนยากหลายแมนโคตรยากเลย ใด้จังงด้ดูโอซ้ำแฮ้มีอยังทุกอย่างนะยังมีจะไหนคันอ่าไปไห้ก้อนนก่ัวขบเลยด้นี่แล้วว่นนี่ชื่อไม้นั้ะมาเมื่อนี้แปนวัแถุนกเออตงเหนห่าวอะไให้ให้แล้วจูดแปนขาดนอกบันนี้แมนมันเป็นแต่อยู่ึ่งกุมินงูไม่เงี่ยวดกินข้าวเที่ยงแล้วบอกกคกินแล้วอ๋อได้ยังกินขวักไข่าับตกเตียนนี่ แคบซื้อไม้เบิดได้มือนี่นะแคปซื้อไว้สักเสื่อออันนี้มาน้อยเด้อเอามาผักนี่ด่แล้วททางแหลมาผักให้เดียวเรียนแล้วีเนาะหน้าผามาอีกเนาะผมซือไี่้องมนซื้ไรทางเพื่อนทางงานเาก็จัดเต็มเมือนนี่อ๋อทาง ขาตัวลูกนะของบ่เข่าของโอ้แก่ก่อนพี่น้องเราได้คของไมแหมได้บัตรเนี่ยมามามาปลาูเขาแตงแทงแทงพี่น้องโอ้ย้มีมีกระพงทิดเข่าพี่น้องของใครปลาภูโอ้พ่อมีงโอ้ตั้งน้ำมีงเจ้าก็ต้องการด่บอ่ะเข่ายังได้อยู่บ่ยจะได้อยู่ได้อยู่บ่มีทิปเข่าได้ยังได้อยู่บ่ เดินได้เยอะคือว่าครบแล้วหมดนี้เสี่ยงใช่วันนี้คือว่ามีสองติ๊ดติดเข่ามาเอามาให้อ้ายบังเดินติ๊ดเขาเจ้ากับติ๊ดเขาอันนี้เจ้าว่าสองติ๊ดนะใช้เบิ้งคือบูเห็นคือเห็นแหวเดียวมีอยู่ติ๊ดเขาอันใดโดยทึ่งมีแล้วบนคละส่นกันได้ทีเบิ้งบ่เบิ้งกะแล้วจะเบิ้งมาเอานี่ยังมีอีกนี่ฮะน้ำเนี่ยน้ำก่อนไม่ก่อนคอบคู่คือสีบริกินน้ำแบบ หายใช่ปวดบริบริกินหน้ามันยากขยยาเนาดไหนเนาะบ่่อมันเหรออ๋อบริบริจินแล้วพี่น้องไงบาทเองเพราะว่าทางทีมงานเท่ากับใหญ่ใหญ่เราพยายามเผ็ดโบแมนว่าใส่ตลกพี่น้องเนาะต่อไปก็เดี๋ยวว่าหายเร่าฝึกข้าตึกเองได้นะพี่น้องเลยเอ้าลุกจูบไปได้บ่ได้ไปลุกอ๋อยังมุดแก เฒ่านี้เนาะเราแข็งแฮงเลยเนาะแม่นเราอยากหันมื้อน้าบ่น้อยมาแล้วยังบ่คันนี้ได๋เราข้าเด้เข้าเราเรากินกอยเด้ตอนน่ะแม่นแลเราเมื่อยหลายเด้พี่น้องเอ้ยตอนบ่น้อยมาเยี่ยมเราตอนกๆเราเมื่อยยังมีุก่่แนบัดนี้ฮะุกตัวนี้อีกันมดูุกนี่เอ้าได้เบิ่งตึบอต เรางานเที่ยงหลืี่น้องเอ้ยมาตอนเล็กเล่แล้วยังงานก็ได้เมื่อยแล้วอ่ะจัดการอะไรก็บอกแอนบอกให้จัดการเป็นเป็นใจพักแต่เ้ามาเฮ้ยมาเกี้เออเป็นปยังหมันเป็นขากลีนอ่ะแน่งแมน่่ยังจะวางกู้แพี่นองยังะทีนอนแหบบอกผู้เอ้ยนี่อนนี่มื้อนี้บอกแอนย่าให้็ด้งลูกมาเนี่ะเราบึง คือว่าพกยันมีงูมีอิเกตมีงอดออไปดีู้ชนคือไนบนี่มาผู้เด้อฮ้าบอกมาเรากับบัวเห่าเนาเมือนนี่เนาะเพราะว่าเห่าในตอนแรกเนะเพราะว่าเห่ามาสามที่ข้างเหยดีแอนโนาเหมือนี่เนาะแฟนนันนี่บอลเอ็นคักคักบันนี่คนน่ัี้น้องเมย์ักที่บอักอยู่คักอยู่ ดีใจพ่อปอบูดีใจพ่อธรรมดาธรรมดาดีใจดีใจดีใจเนาะดีใจยี่ไหนมาคอยเรือเนาะโดยปอบูว่าธรรมดาบ่ได้ดีขนาดนี้ขงคอยนี่โอ้ยนี่เปิดีใจตื่นพอใจเต้นทีพูดนะนั่นก็พอดีกินน้ำปุ๋ยแล้วพี่น้องายวันเนี่แมนอย่าบอกนะว่าเอ้ากี่ก้อยขึ้เก่าน่ะ กินเข่าบ่๊ะมันีได้กินก้อยมาผู้กินข่าเนี่ยันว่ากินข่าวมันบ่รสชาติมันต่างกันยันกลับมากินคือเก่าเลยจะกวดของลูกยังแน่นอ่ะเพิ่นเฮานี่เพิ่นอยากค้ายๆยได้ไหมขวดนะบอ๊ะพี่โอมีเข้ากวดเนี้ยใช่จอนี่ มีแถบมีแพงอู้นี่สิอันนี้อะไรน้ำยาล้างถ้่วอาจารย์ล้างถ้วยล้างเจา้ากินนะเจ้าล้างล้างนะครันววกวบไว้โอ้ยไม่เท่าเด<อ>้อเพราะว่าเห็นถ้่วเมื่อวานนี้จนว่าเป็นที่ใครขันแล้ถวถั่วเจ้านะมื่อวานนี้ผมเอกนก็เลยจัดมาอะไรมีมีดมีนั่นเพราะพวกมีดสองมีดมีดสองลวงเพราะว่าก่อนจะจัดให้มาเจ้ามาสี่หันนี้จัดอีก นี่ชองดวงเลยบาทนี่แมนแพงก็ชองอันเหมือนกันทำล้อชิ้นไส้บาทนี่เนาะเจ้าจะเอาตัวแดงมาใส่ก่อนก็เอาอันอย่างใดก็ได้เอาตัวเป็นฟอยเป็นเลขที่ว่าอออะไรก็เลคกับเจ้าบุกลุ่มีแพงคอมเมดี้ฮัลล์ฟิวไฟฟิวนี้แปดนั่นอะไรบ่สิใหญ่ตัวนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวแปดก็เต็มแล้วนี่ ้บกระเป๋าเส้นตอนใ้เครื่องมันวาอะไรยังไงเราไปทางนี้อันนี้ก็เอาไว้ใักเครื่องเลื่อตัวใหญ่นี่โดนถ่าถ่าคุนงูเอามาไว้เจ้าเส็นตัวเวลาอาบน้ำเออโดนตัวนั่งตามมาเข้าตัวนี้มาเข้าุกมันขับก็ได้นะเลยมาจะบอก ว่านเนาะเราเปลี่ยนไปอันนี้ว่าใช้เครื่องเนี่แหละเครื่องมันกับละเนี่ยแม่นจรใช้ของเพิ่นเพิ่นมันออกมาบ่มาหนี่งออกมาเต่ามันเอาอ้ไรเพื่อนบ่เครื่องเพิ่นหนักเครื่องนะแม่นจังว่าเราสองมาเครื่องเราติดเพิ่นหนักเอาเมื่อหนึ่งเนึ่ยเอาเข่าเมื่อหนึ่งเอาตะเข่าเพิ่น่ได้เอาบ่เครื่องกอยเอ้แทนเข่ากับคู่ กินแล้วบ้านถึก้อยด,ดิกินข่าแล้วบ้านอ๋อกินแข็งหน่อยก้อยขอ,อดีเอา,าดิใจเสยกินเข่าครับขวไข่ปีนมาคุบดีใจยิ่บ่าไดเกิดในฟองจัดมากมือเนาะดีใ,นใ,นใจอยู่บ่อผู้จัดนักดีใจเลยเนาะดีใจบ่อรืรอว่าธรรมดาดีใจอยู่ธรรมดาดีใจสุดๆเนาะดีใจสุดๆดีใจมากดีใจ เอาขึ้นมาอีกเลยอันนี้นะจ้างนี่กลิ่นเนี้อันนี้น้ำเจ้าไปตักเอาในหันบนนี้บ่พูดนี่น้ำฉอดโอ้เอาน้ำสางเนาะตัวนี้เพิ่นเพิ่นบ่ให้เจ้ากินได้บ่ตัวนี้บอือบ่กินแล้วตัวนี้มากินได้ตัวนี้จะเอามาไว้ล้างถ้วยล้างบ่วงเราเควรล่างบวกคนหใาตัวนี้นี่ข่าบูมาบุ้ยแมคคานเดเป็นบ่แมคคานเดเป็นเนาะเกตเอาอิงเนาะเนียนมาแเลยใครทอดตัวนั้นพอตัวนี้มันเป็นกล่องยาข่าหยานะ มีเสือโลกลายยังมีสารี่มีตัวค้างชองล้านโตุ่นเสืโลกนี่ไม่ได้น้อยตุกยนาเนายน้ำกินก็กินตัวนี้ตัวนี้ฮะน้ำจับไปฮีไปป่าคือจะทงไปนน้ำเพิ่นมาอะไรเพิ่์วั้วานในไหนบอกเข็ดปวดกองเขดน่นี่เพิวันหายจะบอกง<ว>เพิ่นว่าจงอางไรอยกเจ้าเพิ่มานะคือ่งนั ยันว่าคือเห็ดแปลงเทปอ,อนะุญาตพิ่นห้ายบ่กแน่นอนนะนี่บัดเพิ่นมาพอรจอรนะเจ<ว>้าเพิ่เอิ้นพอเอิ้นเพิ่นโมหายโมหายบย่บ,บ่กมันเต็เพิ่นแห้งอยากให้เจ้าจเห็ดแปลงคนนี้แม่นแล้วเยี่ยมปั๊บมักชิดโมเฮาอยู่ต้องเห็ดแปลงไหนแปลนั่นแหละมันจังเพิ่นตะออยู่เนาะวางไปเนาะยังมีนอกเขานอกโลกไผมันมีพญาตมาเปลี่ยนเปลี่ยนที่หน่อยช่วยสติดไป บ่อันนี้ว่าิดขาวแล้วนะแตนด้วยอันนี้พี่น้องิดเขาแล้วนี่พี่น้องเนี่ยทีนึงเนี่ยเปิดตก่อนเด้อบนมีอย่งก้บ่มีอีจากบ่มีลวดูปืนหนึ่งสอซอนตะก้นพี่ได้ไี่น้อยังขังมืแม่เบอบนได่าบมีข่าเิ่เนี่ยขางแม่เงก่อนขาเห็นบ่จดเขาแล้วบาต้องแน่ไม่น้อเทวดา แน่ๆเขามีเข่าเบิ้งทังข้างก็ได้ทำมือปิดตัวนี้อย่นองยังใช่อยู่บ่ว่าผู้นี่ยังใช่ยังใช่อยู่เนาะยังใช่อยู่วันนี้ได้ใหม่แล้วยังทีใช่ตัวนี้อยู่บ่ดีว่าใช่ตัวใหม่ใช่บ่อใหม่ใช่ใช่ใช่มัดสองเลยบ่หนาใส่อันใหม่จะก่อนหนาตัวนี้มันขาดเลยเนี่ฮะใส่มัดสองจังได้บ่ใส่แล้วตอนนั้นมันขาดเลยใส่ตืวอันใส่ตัวใหม่ใส่ตัวใหม่นะเลยกระชั้นเลยไหนบ่กเห็นละเมื่อได้ขันบ่ใส่ตัวใหม่ Tụi cậu chẳng... Hậu tụi mày nó biển, sai, bạch, xay tụi cậu đi ngọt Xay tụi ừ. này đi ạ, ừ. xay tụi mày Đừng để nó hụt, để nó... Ủa, để khóc mày nó nửng luôn Khóc nửu đi Ở lúc mà xay tiếp, lúc mà xay tiếp, tụng xọt vòng luôn Vòng vãi chứ bảo chừng nó nắm hành Vòng mình... luôn Mèn này, <laughs> là, ảo, lâu, nó bảo chừng nì lau Nèo nằm mặc lau, ảo quần nó đáy, ảo quần nó bỏ, ảo nắm hành đáy Bảo chừng Tìm, nhắn là gì mà Tìm trong หอมเนาะบ่เหนอมเนาะห้อยเงาง่ายๆเลแล้วเมื่อนี่หานกฮานกินอี้เอาเข่าออกมาให้บ่ขึ้นนะคือว่าเอาเข้ามาให้ปั้นนึ่งเอาข่ามาให้ปั้นหนึ่งเลเอาเพิ่นเอากระซันมาเจ้าเมื่อโดยเอาเมื่อเท่าได้น่งเมื่อน้อยหนึ่งบดผดผงบ่เจ้าบดให้ผดผงบ่ด้วยเอาเมื่อเปตาขาบ่เพิ่นเอาหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง หนึ่งรายก็บริษัททีไปพี่น้องมันก็ยิงเลี้ยเอฟซีเพิ่นคอมเมนต์มาเห็นเจ้าขัวไข่เมื่อวานนี้ใช้น้ำลายเพิ่นบอกว่าขัวน้ำขัวน้ำปนไข่ขัวน้ำเพิ่อจะขวนะโดยน้ำเครื่องหมอนำเครื่องหมอเมื่อเช้านี่ก็ฝัวหมาเลียแล้วกับบริษัทิ้งเอรกินอยังไี้ตุกเขาลงกเลยบะคู่ไม่ได้บึ้งกินแกงผึ่ บ่แม่นนะจะลุมมีปลาแด็กตัวหอกทีนล้วมันหัวเลยเนี่ยมันหัวแล้วกระตุกเนาะเพรามันเหม็นนี่มันมันมียังบ่พูนี่นี่บ่มียังเนก็อะเพราะว่าเป็นมันหัวถึกกระตุกที่นี้แหละเรามาใส่โดนเราไปหลางกระตุกเด้มันกระติกถ้าทำเหม็นคือเพราะว่าบ่เหม็นแล้วแต่ฝอยบ่เห็นคนสะอาดได้พี่น้องเอ้ย คนขี้าอยู่หามากสะอาดบ่อยเชือเราอยู่นอกบ้านะอาะเนี่ยคกขี้ลาเต็มต้นไมน่งที่นอนเราเนาะี่นอนตัวูจะาูู้จักบอกูได้สวยฮะภูได้สวยจักบนีบอกเนี่ยโมวานนี่แหละมวานนี่ชอบผิดบ่ในเพศในเพศดับเอจูรี่เอจูรี่ดับเอจูรี่คือเก้าวทะเลเบาน่อยแล้วเมนมดเงินเ แเราจืดอยู่เราจืดเนาะแต่เสาแหลบบรมมาเมือนี่เป็นผู้วิผูอยู่เพื่อนไม่นี่เจ้าของเ่อนอยู่ลุมเจ้าของเต็มรุ่มพอนอยมาแทนสาแหล่ปกติก็สินมาทำกันเป็นทางการต้องต้องเคลียร์ตัวนี้ด้คันวาย่างให้เราขึ้นมาทึงนี่ต้องหาเราเคลียร์ตัวนี้ออกเลยจงพานมานั่งลมกันเพราะว่ามันจึงสะอาดมันจึงแปลน ลือว่ายังแพงอยู่บ่ชอยู่ปะพูใช่อันนี้โเครื่อใหม่บ่เบิ่งแน่นอ่ะเอาเอาขึ้นได้เอาขึ้นได้หื้อขึ้นได้ทีแต่ให้เราอนามัยอนี้อนามัยทิ้์เลยตัวนี้ตัวเก่าเอ้าอนามัยตัวนี้บ่ได้บ่วชพูใช่อันนี้เล็เนี่ยอนามัยในนีแหละเจ้ามานั่งไม่มีที่กลัวนี่ลือว่าเจ้ายังแพงอยู่่บยังยังใช้อยู่มุงยังใช้อยู่ยังใช้ได้บ่บ่มากลางอะไรอ๋อมีทำไมเห็ดโยงเยิงเฮงลูกวันเขาเห็ด เจ้าบ่มุ่งใหม่เจ้าบ่มุ่งใหม่โะพูมีเลวมีเลยบะมีเลยมีเลวเอามาวาดนี่ชาบเม็ดคูชามเม็ดมุ่งใหม่แล้วริมเปางร้นี่ผมเอามาไห้กับศาสตร์มือนะเล่ากับโปตุมทั้งวันอะไรนะแล้วมาศามาปูเขาวะสองผืนกับเป็นจะได้เจ้าคือโปตุ่มนกับโปพี่มาหอเจ้าแพงบอกมันห่อนยังห่อนเงินเอาไห้เบิ้ลระบอกเงินซื้อมือนะบอน่อยเอาไห้ยังชามที่พันกี่อ๋อยังพ้าเป็นผิดยังบูซื้ออยู่ไม่เอาไห้เมื่อได้เบอเลย สิ่ันนยังที่เกายังยังยังเรือสามชิันกีบเลยยังเดือสามิพันกีบทางบอเอ็นทางบ่อน้อยนอ้นะใช่เป็นรไปยัดเอ็นนี้ใช่เป็นเคยผากมาให้ล้านสองล้านกะเลือของพ่อน่กะพี่น้องเลยโออมันจะเกาอะไรนี่น่ะหกจิบห้าทั้งน้ำบ่อทั้งน้